ก็จะมีปุ่มเขียวด้านล่างเห็นไหมนะมันจะมีปุ่มเขียวด้านล่างให้กดเริ่มนะครับเราก็กดเข้าในเซิร์ฟได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Baseball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับเห็นขอกันมาเยอะมากนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะสอนคลิปเดียวเลยทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือนะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นั่นเองนะครับได้ทั้งหมดวันนี้สอนละเอียดแบบทุกขั้นตอนนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ไปบอกเพื่อนต่อกันด้วยนะครับวิธีการเข้าเซิร์ฟ test นะครับมารับของฟรีเพื่อเล่นไว้แอคอะไรพวกนี้นะครับทำยังไงอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวนะครับที่อัปเดตมาใหม่กันก่อนที่จะไปสอนเนาะก็จะมีทางด้านของตู้ตรงนี้นะครับนี่ครับตู้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาในเซิร์ฟ test เนี่ยเราสามารถกดรับได้ฟรีเลยนะครับกดซื้อได้ฟรีเลยนะครับก็จะเป็นโล่นะครับมีโล่สีแดงแล้วก็โล่สีน้ำเงินนั่นเองนะครับนี่ครับจะอยู่ตรงนี้ นี่พี่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับจะเป็นโล่ตัวนี้นี่เป็นไงแล้วก็จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสีน้ำเงินก่อนนะครับตอนนี้หายบั๊กแล้วนะครับก็คือตอนนี้โชว์เป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นไง นะครับตามมาด้วยโล่สีแดงนะครับเดี๋ยวจะรีวิวทีละอันเลยนี่เป็นไง ในเซิร์ฟ test สามารถรับได้ฟรีๆครับสำหรับโล่ตัวนี้ครับนี่ครับเนี่ยนะโล่ตัวนี้สามารถรับได้ฟรีๆเลยนะนี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับนี่ครับก็จะเป็นอีเวนต์ตรงนี้ก็คือสามารถรับได้ฟรีเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องเก็บ XP ให้ครบ100นะครับเพื่อจะรับทางด้านของน่าจะเป็น skill หรือเปล่านะครับมันชื่อเดียวกันกับ skill ตัวเนี้ยนี่ครับชื่อเดียวกันเลยนะครับหรือเปล่าวะชื่อเดียวกันนี่ครับ FORCE นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ FORCE นะปึ๊บเห็นไหม FORCE เหมือนกัน <laughs> อันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยหรือ skill นี้จะเป็น skill ฟรีนะครับนี่ครับแต่ว่าวิธีการรับเนี่ยเราต้องมาทำภารกิจตรงนี้อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับตอนเปิดเซิร์ฟใหญ่เนาะจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับอัปเดตคร่าวๆก็จะมี2อย่างตัวนี้นะครับนี่ครับหลักๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้วิธีการเข้าเซิร์ฟ test ทำยังไงเอ้ยพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเราจะซื้ออะไรก็ได้นะ Robux คือเราใช้ได้ฟรีเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวพี่จะซื้อเหรียญ coin ให้ดูนี่ครับใช้0 Robux นะเห็นไหมนี่ครับใช้0 Robux เราซื้ออะไรก็ได้เราจะเติมเงินเราจะทำอะไรเราจะทรงจะสุ่มเอาชงเอาเคียวในกิจกรรมฮาโลวีนได้หมดครับนี่ครับเรากดได้หมดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหม0 Robux นะครับตอนนี้พี่รับเรียบร้อยสลับเคียวนะเราสามารถทำอะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับจัดได้หมดนะครับเราจัดได้หมดเลยนะครับนี่ครับเห็นนะ ประมาณนี้แต่ว่าเราไม่สามารถสุ่มอันนี้ได้นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ Halloween spin น่ะนี่ครับ ไม่สามารถสุ่มได้เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะ799ปึ๊บเห็นไหมเฮ้ยได้ว่ะลืมนึกว่าไม่ได้ มาลองนี้ เอ้ยมา ลองก่อนเอา สุ่มได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ มา Halloween spin กดไปที่ เอ้ยมุกเกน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 ต้องมาว่ะ skill มุกเกนต้องมาว่ะพี่ว่าต้องมาว่ะ ตอนแรกไม่ได้นะ ตอนนี้ได้ละตอนนี้ได้ละ ตอนนี้ได้แล้วเว้ยตอนนี้ได้แล้วมาสุ่มเลยสุ่มเลย นี่ครับ ใครที่อยู่ในเซิร์ฟทดลองเลยบอกเลยว่าสนุกมากเพราะว่าเราแบบกดได้ไม่อั้นนะครับผมกดได้เรื่อยๆอ่ะ กดได้ไม่อั้นนะครับ กดได้เรื่อยๆนะนี่ครับ กดไปเรื่อยๆครับ จะออกไปเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรเกลือ ไม่แปลกเลยคนที่เขาใช้ Robux กดเป็น 30,000 40,000 Robux นะครับผมออกยากมากนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟ ทดลองเนี่ยเราสามารถกดได้ฟรีๆครับ0 Robux ครับนี่ครับเห็นไหมพี่กดได้ฟรีๆเลย <laughs> แต่ว่าไม่ออกเฉยดูดิโอ้โหเกลือจัดบอกเลยว่าเกลือจัด เกลือจัดจัดนะครับนี่ครับแต่พี่จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ไปสุ่มไปเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่ออกโอเคมาไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเดี๋ยวพี่เอาไว้แค่นี้พอนะทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟ test เนี่ยเข้ายังไงนะครับต้องทำยังไงในคอมแล้วก็ในมือถือนั่นเองไปตามพี่ไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปดูกันเนี่ยพี่ก็มีเว็บมาแนะนำสำหรับใครที่สนใจไก่ตัน Blox Fruits นะไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน7หมัด6หมัดผลช้างในกล่องนะครับดาบสมอเรือก็ยังมีนะครับหรือว่าจะเป็นผลช้างถาวรผลเสียงในตัวนะครับหรือว่าจะเป็นผลช้างในกล่องหรือว่าจะเป็นไก่เบสบอลก็มีนะนี่ครับสำหรับไก่เบสบอลนะครับใครสนใจดาบเขียวดาบไฟตอนนี้เหลืออย่างละ ID นะใครจะเอารีบเลยนะครับก่อนที่สินค้าจะหมดส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับนี่ครับเขามีกิจกรรมแจกผลช้างถาวรแล้วก็แจกไก่ตัน7หมัดฟรีๆนะครับใครอยากได้ไหนกดเข้าไปช่องนั้นได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูวิธีการเข้าในคอมมันก่อนนะครับเข้าในคอมง่ายมากนะครับเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็คือเรากดลิงก์เข้ามาเนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งมาหน้านี้ปุ๊บเรากดเริ่มเกมได้เลยนะครับมันก็จะเข้าไปในเซิร์ฟ test นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับเซิร์ฟ test Blade Ball นะครับทีนี้ หลายคนก็รอวิธีในมือถือเนาะวิธีในมือถือมาทีนี้พี่เปิดในโปรแกรมจำลองแล้วกันก็คือจำลองแบบเป็นมือถือแบบ 100% เลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหน้าแรกของรหัสเราเนาะนะครับทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาพอเราเจอ map Blade Ball เนี่ยนี่ครับเรากดเข้าไป1ทีนะครับเรากดเข้าไป1ทีปุ๊บนะครับปั๊บเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำยังไงต่อนะครับให้เราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาก็จะเจอคำว่านักพัฒนานะครับตรงนี้เห็นไหมปึ๊บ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 เดี๋ยวพี่เลื่อนก่อนนี่ครับเขียนว่านักพัฒนาหรือว่าภาษาอังกฤษจะเขียนว่า developer เนาะนะครับก็มันจะมีกลุ่มตรงนี้อยู่นะครับเห็นไหมเรากดเข้าไปเลยตรงนี้แถบนี้นะครับแถบนี้ทั้งแถบเลยกดตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่ากดตรงกลางก็ได้นะเรากดเข้าไป1ทีครับปึ๊บ นะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับรอให้มันโหลดสักครู่นะครับมันจะเข้ามาในส่วนนักพัฒนาหรือว่า developer นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มนะสามารถกดเข้าร่วมได้นะครับทีนี้เราก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจนเห็น2โลโก้นี้ครับ นะครับนี่ครับก็จะมีอันนี้เป็น map เป็นเซิร์ฟปกตินะครับใบมีดบอลเนี่ยเป็นเซิร์ฟปกตินะครับแล้วก็ขวามือก็จะเป็นเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟ test ตอนนี้คนเล่นอยู่ 10,000 คนเลยโอ้โหโคตรเยอะนะครับเราก็กดเข้าไปเลยปิ้งนะครับกดเข้าไป1ทีครับปั๊บเรียบร้อยนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าเข้าเซิร์ฟนะเหมือนในคอมเลยแต่ว่าอันนี้ในมือถือเนาะก็จะมีปุ่มเขียวด้านล่างเห็นไหมนะมันจะมีปุ่มเขียวด้านล่างให้กดเริ่มนะครับเราก็กดเข้าในเซิร์ฟได้เลยนั่นเองนะครับนี่เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับเราสามารถเข้าเซิร์ฟได้เลยอันนี้เป็นในมือถือนะครับ Android หรือว่า iOS นะครับเหมือนกันหมดนะครับทำเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าใน iOS นั่นเองนะครับเข้าได้ 100% นะครับสามารถเข้าได้ฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าบางคนก็ จะถามว่าพี่ทำไมเข้าแล้วมันเด้งไปเซิร์ฟนะครับมันเด้งไปเซิร์ฟปกตินะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจเมื่อกี้พี่ก็ลองดูแล้วนะก็คือ เหมือนคนเล่นเนี่ยจะเยอะเป็นหมื่นมันเลยเด้งไปเซิร์ฟปกตินั่นเองนะครับอันนี้ต้องรออัปเดตนะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบเข้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเข้าก่อนหน้านี้เหมือนเข้าเมื่อเช้าหรือว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือเข้าได้ปกติเห็นไหมอันนี้รหัสหลักพี่เนี่ยก็คือ เข้าจนแบบจนเบื่อแล้วอะนะครับพอเข้ามันก็ไม่เด้งนะครับพอเข้ามา ปกติเนี่ยก็คือจะไม่เด้งแต่ว่าถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วก็เด้งเนี่ยแบบ เด้งบ่อยมากนะครับให้รอไปก่อนนะครับให้รอมันหายบั๊กเนาะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ test นะครับมันบั๊กเยอะปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ test เนี่ยเขาจะอัปเดตเรื่อยๆอัพของอัพอีเวนต์อะไรต่างๆในเซิร์ฟ test นั่นเองนะครับให้เราเข้ามาเล่นให้เราเข้ามา test ตามชื่อเซิร์ฟเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครเข้าไม่ได้ยังไงนะครับติดตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ พี่จะตอบทุกข้อสงสัยนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปให้แล้วกันก่อนหน้านี้พี่ก็ลงคลิปใน TikTok ไปแล้วนะสำหรับวิธีการเข้าเซิร์ฟ test อะไรต่างๆนานานะครับพี่รีวิวไว้หมดแล้วยังไงฝากติดตามช่อง TikTok ไว้ด้วยหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าช่อง 800,000 sub พี่ <laughs> ช่อง 800,000 ผู้ติดตามพี่บินไปแล้วนะครับตอนนี้ช่องใหม่50,000 ผู้ติดตามนะครับก็มาเก็บผู้ติดตามกันใหม่แล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ